ASUS ROG Phone หก ว่าสวยแล้ว ZenFone เก้า สวยกว่า ปะ สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า ASUS นะครับเจ้า ASUS ZenFone เก้า แล้วก็ ROG Phone หก เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับเกี่ยวกับดีไซน์เนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง ต้องขอบคุณทางเว็บไซต์ Equal Leaks นะครับเขามีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวดีไซน์ของทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยของบริษัทผลิตมือถือจากไต้หวันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเราจะเริ่มต้นที่เจ้าตัว ROG Phone หก กันก่อนนะครับหลังจากที่ดูสภาพนะครับภาพล่าสุดที่เปิดตัวมาที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับ หน้าตาเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากเดิมมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูด้านหลังเนี่ยเขาจะมีการโปรโมทเจ้าตัว อาร์ โอ จี หรือว่า Republic of Gamer นะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Pro เนี่ยแน่นอนนะครับจะมีการใส่เจ้าตัวจอเล็กๆมาให้ด้วย ในตัวของ ASUS ROG Phone หก ในรอบนี้นะครับกล้องเนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่ขี้เหร่แน่นอนเพราะว่าจากภาพที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ กล้องมีมาให้เราเนี่ยสามตัวด้วยกันส่วนในตัวของ ASUS ZenFone เก้า นะครับทำไมพวกเราเนี่ยถึงรู้ว่าเฮ้ยหน้าตาของมันเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับมีฟีเจอร์อะไรเด่นๆบ้างนะครับส่วนตัวจอด้านหน้าเนี่ยบอกตรงๆเลยเรายังไม่รู้กันว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยมีการหลุดนะครับโหมดในการ back tap นะครับ back tap คืออะไรมันก็คล้ายๆกับ ฟีเจอร์ของ iPhone นะครับคือเวลาเรา tap เจ้าตัวด้านหลังของสมาร์ทโฟนเนี่ยตึกๆเนี่ยมันก็จะทำการ screenshot ได้ด้วย เพราะไอ้เจ้าโหมดเนี่ยที่มันตึกๆเนี่ยตึกๆอะนะครับมันทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวด้านหลังเนี่ยทางสกรีนนะครับมันจะมีสกรีนเล็กๆซ่อนอยู่ข้างล่างกล้องด้วยนะครับทำให้เรารู้ว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามเนี่ยมันก็คล้ายๆนะครับสำหรับคนที่เคยใช้เจ้าตัว Mi สิบเอ็ด Ultra มาเนี่ยจะรู้เลยว่าเจ้าตัวจอเล็กๆด้านหลังเนี่ยมันจะใช้งานได้ดีแค่ไหน EcoLeaks นะครับยังมีการบอกว่าเจ้าตัวจอเล็กๆจะใส่มาเนี่ยนะครับยัง support Touch Control ด้วยคือเราเนี่ยสามารถแตะเล่นกับมันได้ด้วย ส่วนในตัวของ ZenFone เก้า Pro เนี่ยที่รอบที่แล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัว ZenFone แปด Pro เนี่ยเป็นตัว flip ขึ้นมานะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลว่าเจ้าตัว ZenFone เก้า Pro จะมีมาหรือเปล่า ZenFone เก้า Flip จะมีหรือเปล่านะครับตอนนี้สิ่งที่เรารู้กันเนี่ยก็คือเจ้าตัว ZenFone เก้า เนี่ยมาแน่นอนแน่นอนนะครับสิ่งที่เรารู้กันเนี่ยเป็นขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเรือธงของตัว ZenFone ทั้งหลายรุ่นนี้เนี่ยนะครับทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยแน่นอนนะครับมาพร้อมกับชิป Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับแล้วก็ชิปมาพร้อมกับ Android สิบสอง จากในกล่องด้วย ส่วนในตัวของ ROG Flow แซด สิบสาม เนี่ยนะครับที่เป็นแท็บเล็ตเกมเมอร์เนี่ยสำหรับเกมเมอร์ที่ชอบเล่นเกมในแท็บเล็ตเนี่ยนะครับที่กำลังจะเปิดตัวโชว์นะครับในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง confirm ว่ามาแน่ๆนะครับ แล้วก็จะทำการเปิดตัว Show Off จริงๆเนี่ยในวันที่ สี่ มกราคมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมก็แชร์ subscribe แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็แชร์ subscribe